สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาในคลิปนี้นี่ก็จะเป็นสปอยของมังงะวันพีชในตอนที่หนึ่งศูนย์เก้าห้าซึ่งในตอนนี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่กอดวาเล่นะฮะเพราะว่าในสปอยเนี่ยก็จะได้มีการบอกนะว่าเนื้อหาในตอนนี้เนี่ยมันคือเรื่องราวเหตุการณ์ในอดีตคุมะซึ่งมันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กอดวาเล่เมื่อสามสิบแปดปีก่อน ซึ่งในตอนนั้นคุมะอยู่ในเหตุการณ์ที่พ่อของเขาได้เสียชีวิตในเกมการแข่งขันที่เกิดขึ้นที่กอดวาเล่ ซึ่งนั่นก็เพราะว่าในตอนนั้นเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยได้ทำการจัดการแข่งขันที่กอดวาเล่ขึ้นมาโดยที่การแข่งขันนั้นคือทัวร์นาเมนต์การต่อสู้ที่นำมาเผ่าต่างๆนั้นมาต่อสู้กันเพื่อที่จะได้ตัดสินว่าเผ่าพันธุ์ไหนเนี่ยจะถูกทำลายล้างเผ่าพันธุ์ไปจนหมด ซึ่งในตอนนั้นก็จะได้มีการเปิดเผยเผ่าพันธุ์คุมะ และนั่นก็น่าจะเป็นการบอกว่าน้องคุมะเนี่ยเขานั้นไม่ใช่มนุษย์และก็ไม่ใช่เผ่าพันธุ์มนุษย์เพราะฉะนั้นก็น่าจะหมายความว่าบอนนี่เนี่ยเธอนั้นก็ต้องมีเชื้อสายที่ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาเหมือนกัน และหนึ่งในเรื่องราวที่น่าสนใจในตอนนั้นนั่นคือการปรากฏตัวของเซนฟิกแลนกาลิงในวัยหนุ่มซึ่งเขาในตอนนั้นมีหน้าตาที่เหมือนฉันทุกอย่างจะมีก็แต่ทรงผมที่มันเปลี่ยนไปนะฮะเพราะว่าการเลี้ยงในวัยหนุ่มเนี่ยเขาเนี่ยยังไม่มีเขาที่มองเป็นรูปดวงจันทร์เหมือนกับปัจจุบัน ซึ่งก็น่าสนใจนะว่าการที่อาจารย์โนดะเขานั้นเริ่มเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับวาเล่ขึ้นมาในตอนนี้นะฮะเรื่องราวหลังจากนี้จะเล่ายาวไปถึงเรื่องราวของล็อกดีซีเบตหรือไม่ยังไงแล้วคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะ แล้วก็สปอยสุดท้ายที่ได้มีการเปิดเผยออกมานั่นคืออาทิตย์หน้าเนี่ยวันพีชงด โอเคแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ